ส่วนที่เซ็นทรัลโคราชนะคะก็มีการจัดงานลอยกระทงสไลเดอร์ปล่อยความทุกข์ให้ไหลแต่รอยยิ้มขออยู่ต่อค่ะ โดยที่บริเวณลานกิจกรรมหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราชนะคะบรรยากาศคึกคักทีเดียวนะคะมีบรรยากาศแห่งรอยยิ้มและความสุขเนื่องในเทศกาลลอยกระทงปีนี้ค่ะทางห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลโคราชนั้นมีการเนรมิตโซนลอยกระทงสไลเดอร์นะคะเพิ่มสีสันและความสนุกให้กับผู้ร่วมงานเรียกเสียงเฮและก็รอยยิ้มจากทั้งเด็กและผู้ใหญ่ได้เป็นอย่างดีค่ะประชาชนต่างพากันนำกระทงที่ประดิษฐ์ด้วยตนเองอย่างประณีตรวมไปถึงเลือกซื้อจากร้านค้าภายในงานซึ่งก็มีให้เลือกหลากหลายแบบนะคะทั้งกระทงใบตองธรรมชาติกระทงวัสดุย่อยสลายได้ง่ายค่ะแล้วก็กระทงดีไซน์เก๋ๆนะคะก็เอาใจสายรักโลกสะท้อนกระแสของการรักสิ่งแวดล้อมที่กำลังเติบโตในสังคมค่ะสำหรับการลอยกระทงในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการร่วมสืบสานประเพณีไทยอันงดงามแล้วยังเปี่ยมไปด้วยความหมายอันลึกซึ้งของการลอยความทุกข์ลอยความกังวลที่สั่งสมมาตลอดทั้งปีพร้อมเป็นการขอขมาพระแม่คงคาแสดงความกตัญญูต่อสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นครอบครัวคู่รักกลุ่มเพื่อนต่างร่วมกันเก็บภาพความประทับใจท่ามกลางแสงจันทร์และก็ไฟประดับที่ส่องสะท้อนผิวน้ำก็กลายเป็นค่ำคืนแห่งความสุขที่งดงามอีกหนึ่งหน้าของชาวโคราชค่ะ